คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเนะะื้อหาที่จะเชิญชวนให้เล่นหรือลงทุนเป็นแค่การแนะนำให้คนที่สนใจทานเ้นและขอไวสำหรับเจ้นของควโอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็เสียงแบบอาจจะดูเหนื่อยๆนะเพราะว่าแบบสอนไปสามรอบแล้วลืมเสียบไม์สามรอบนี่คือสอนเมื่อวานด้วยหนึ่งรอบแล้ววันนี้อีกอีกหนึ่งรอบนะครับคือลืมเสียบไม์นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามนะโอเคนะค,คลิปนี้ก็คือจะมาสอนเข้าบอมคริปโตนะครับเผื่อคนที่อยากแบบ ลงทุนเรื่องเหรียญ NFT หรือว่าอะไรต่างๆนานาครับเกี่ยวกับบอกคริปโตหรือว่าจะเป็นเกมอื่นก็มาดูช่องนี้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะมาสอนบอกคริปโตนะเค okay, วิธีแรกนะครับก็ทีแรกสุดหนึ่งของการเข้าบ bon อมคริปโตก็คือเราต้องแอด MetaMask มาใน Google Chrome ก่อนนะครับอันนี้คือจะมาสอนในคอมก่อนนะแล้วก็ค่อยไปสอนในโทรศัพท์นะเราก็พิมพ์เข้าไปครับ MetaMask ดาวน์โหลด ไหนก็ได้เลยโอเคแล้วก็กดขว่าติดตั้งเมตามาร์ไปเลยนะครับแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้หรือไม่ก็จุดสามจุดนี้นะครับคือให้ดูนะครับมันจะเป็นรูปหัวหมาทิ้งจอกยิ้มเหมือนไม,ม่ไม่น่าจะยิ้มแล้วเราก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่ซิปเฟสนะครับซิปเฟดคือคือมันคือรหัสรหัสสิบสองตัวนะครับคือจะเป็นคำสิบสองคำวิธี เผื่อบางคนยังไม่สมัสมครเมตามาร์สนะครับก็จะมาบอกก็คือกดเราก็โหลดเมตามาร์สในมือถือนะครับแล, e e mail. แล้วก็ใส่ทวกอีเมลน่าจะอีเมลแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดใส่อะไรอีกนี่แหละใส่ไปครับมันก็จะเขียนบอกอยู่แล้วมันก็จะมีขั้นตอนหนึ่งที่มันจะให้คํามาสิบสองคำนะครับเรียงมีเลขมีเลขอยู่นําหน้าครับเออมีเลขอยู่นําหน้านับไปว่ามีสิบสองตัวหรือเปล่าก็อันนั้นแหละ คือมันจะไม่ให้ไม่ให้แคบไว้เลยนะครับคือแคบไม่ได้นะวิธีแก้ก็คือเราเอามือถือเครื่องอื่นมาถ่ายหรือไม่ก็จดใส่กระดาษนะครับคาติดสองคำนะโอเคมาที่นี่กนต่อครับที่เราใส่คําคํติดสองคำ,คำหรือซิฟเฟตเข้าไปแล้วแล้วก็จะเก็บเข้าบอมคริปโตนะครับเราก็พิมพ์ไปโอเคอันนี้มีอยู่แล้วนะแต่จะพิมพ์ให้ดูไปบอม บอลริปโตคือพิมพ์ไปมันก็จะขึ้นมาเลยนะโอเคอ่าเดี๋ยวนีว้ทำให้เต็มหน้าจอก่อนแล้วก็กดเท n o วนะครับกดเข้าไปเอยกระเป๋าเงินนะครับสายลัดเข้าไปนะคือ คือหลักๆวิธีการเข้าบอมคริปโตก็คือต้องมีกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับก็คือมันก็จะมีเมตามาสกับอะไรอีกนั่แลตวว่าผมแนะนําไม่ใช้เป็นเมตามาสเพราะว่าคนก็ใช้เยอะอยู่นะเ๋เข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคือถ้าสมมติคนที่ยังไม่เคยเล่นหน่คือมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นี่ก็ศูนย์ในหีบก็จะไม่ไม่มีอะไรเลยแต่นี้คือขุดไปบ้างแล้วนะตัวละครคือไม่มีให้ ไม่มีให้ซื้อนะครับถ้ามีก็จะมีในมาเก็ตเพสแต่ว่าก็จะเป็นซปเปอร์ลีเจนนะครับขายกันแพงมากซปเปอร์ลีเจนวิธีการเติมเงินซื้อตัวละครในบอมคริปโตนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูใหร้านค้าครับอันนี้คือใช้สิ b บีคอนะครับสิ b บีคอนี้คือเท่ากับหนึ่งตัวนะครับเค okay. วิธีการเติมเหรียญ b ีคอยก็คือระดับแรกเราต้องซื้อเหรียญ BNB ก่อนนะครับ แล้วเราก็พอเราได้ไเหรียญ BNB มาแล้วตามจำนวนที่ต้องการปุ๊บเราก็ถึงเป็นแคนเป็นเคสครับโอเค,แ,คแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น b n B นะครับคือเราก็กดเชื่อมต่อกระเป๋าเงินไปก่อนนะแล้วก็กดตรงนี้นะครับเป็นเหรียญ B Coin B Coin อยู่แล้ว B Coin อคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือบีคอยนี่คือเป็นเหรียญในเกมนะครับดูดูจากรูปหัวกับรูปปกเกมก็น่าจะรู้ถ้าจะลง15ตัวเลยคือสิหคือ ID ดีหนึ่งคือมันเก็บได้หลายตัวนะครับแต่มันให้วิ่งได้แค่1 0 15ตัวนะรอบละส5้าตัวก็สิบเนื่องจน,นี้15้าตัวคือถ้าก,กดมันจะเป็นปุ่มแรงนะแต่นี้เป็นปุ่มเพราะว่าเชื่อมต่อกับระเป๋าตังค์เพราะว่ายังยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับแล้วก็กดแลกไปปึ๊บ แล้วเราก็จะมามิง้งตัวละครนะครับกดผน่งล้างค้าล้วก็ใส่ไปเลยครับตามจำนวน,นที่ต้องการก็เท่านี้ก็จะมีสุมได้ทีละ1ตัว5ตัวแล้วก็สิตัวนะครับแล้วก็เก็บเก็บเงิน BNB อบไว้จ่ายค่าแก๊สหรือค่าภาษีด้วยนะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันประมาณเท่าไหร่ก็เก็บไว้สัก2อ0สามร้บาทไทยอะไรประมาณนี้ครับเก็บไว้เผื่อนะถ้าใครลงเยอะๆโอเคอันนี้อะไร นี่คือการเข้าในคอมนะครับวิธีการเข้าในมือถือคือเดี๋ยวนี่จะมาพักเสียงปุ่นเลยนะคือวิธีการเข้าในมือถือเดี๋ยวเราก็ขอกดถัดหน้าจอจาก่าโอเคอัดหน้าจอแล้ว,แล,วมมนนแล้วก็ถ้าสมมติเป็นใน d r o i d แล้วก็ึงเพราะ Google p l a เเอ้เราก็น่าจะมี Google Play อยูแแ่แล้วแหละแล้วเราก็พิมพ์ไปคือ ถ้าในถ้าในโทรศัพท์คือต้องต้องโหลดนะครับโหลดาวเซอร์ตัวอื่นนะฮะอันนี้ก็จะแนะนําให้เป็นกีวี่ browser แล้วกันถ้าใครเจออะไรที่ดีก็ดาวนโหลดได้อันนี้คือขอไม่ได้จ้างนะไม่มีใครจ้างอะไรทั้งนั้นอนะ่ะโอเคแล้วเราก็กดติดตั้งแต่นี่คือผมติดตั้งแล้วเราติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ไม่แน่ใจว่ามันให้เชื่อมอ e ีเมลหรือเปล่าแต่มันก็น่าจะให้เชื่อมนะเราก็เชื่อมไปอ่ะอันนี้ไม่ใช่อนาแรลนะครับอันนี้อหน้าเพิ่งเนะล้นเราเพ่เอาใหม่นะ เราก็พิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนแ,แรกๆเลยในมือถือนะครับเราก็พิมพ์ไปว่าไปต่อมันกินผิดไ่ต้อมัน,มมน,มมนดาวโหลดแล้วเราก็กดไปแล้วมันก็จะมีอันนี้มันผิดแต่ว่าไหนก็ได้ไย ถ้าเราเข้ามาในในนี้ปุ๊บเราก็กดคำว่า chrome นะครับแล้วเราก็กดคำว,ว่า install m e t a a r k i n a l chrome ครับโอเคแล้วมันก็จะมาขึ้นในจุด3จุดนี้นะครับก็ใส่ e i p f a l e ไปคือมันก็จะเหมือนขั้นตอนในคอมอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้คือถ้าเป็นในมือถือใช่ไหมเราก็ต้องกดมาตรงจุด3าจุดแล้วก็เลื่อนไปคำวา่า t e a m a r k กครับ รานม่เหมือนนัก็คือแล้วเราก็ต้องกดล็อกรหัสก่อนนะครับอันนี้เการเข้าที่ง่ายกว่าดูแล้วก็กดเข้าบอมคริปโตได้เลยครับปกติมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะอันนี้คือผมเข้าบ่อยจนมันขึ้นให้แล้วโอเคแล้วเราก็กดเข้าไปกดตรงจุดสามจุดแล้วก็กดเพราะว,ว่า,เ,าเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนก็ได้นะแล้วแต่แต่ถ้าอยากให้ใช้สะดวกสบายก็จะเป็นกดเพราะว่า,เ,าเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เข้าไปขั้นตอนคือมันก็จะเหมือนคอมเหมือนมากเลยนะครับแล้วก็กดคำวาค่าคอนดิชวลเลยเข้าไปแล้วก็กดสับหน้าจอไปมีมาท์คือตอนแรกมีมาท์มันจะเป็นหน้านี้นะถ้าใครเคยใช้มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรากดตรงเดี๋ยวบงอนะครับแต่มันก็จะมีคำว,ว่าขอลายเซ็นนะครับแล้วก็กดตรงขอลายเซ็นไปกดเซน็นชื่อก็ไม่รู้ว่าต้องเซ็นเซอร์ตรงไหน,น,นบ้างนะเซ็นเซอร์ทั้หมดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดต b s c ไ i b e กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคือคลิปนี้คือภาวนามากว่าจะไม่ลืมอะไรเพราะว่าเกียดอัดใหม่แล้วนะครับก็อัดมาหลายรอบมากแล้วโอเคไปละไป